ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์นักสู้ผู้แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว สวัสดีวันนี้มาเจาะลึกดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ผู้ที่มีความอดทนแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวไม่แพ้ใคร มาดูกันว่าคุณเป็นแบบนี้หรือไม่ ภาพรวมบุคลิก ชาววันเสาร์เป็นคนจริงจังกับชีวิต มีความรับผิดชอบสูงและมีความอดทนเป็นเลิศ สามารถจัดการกับปัญหาที่ยากลำบากได้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนคิดมากและชอบเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว การงานและการเงิน การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความอดทนและความเชี่ยวชาญเช่นวิศวกร สถาปนิก นักบัญชี หรือข้าราชการเพราะเป็นคนละเอียดรอบคอบและมุ่งมั่นในหน้าที่ การเงิน การเงินมั่นคงเพราะเป็นคนวางแผนเก่งและไม่ฟุ่มเฟือย แต่ก็ต้องระวังเรื่องการลงทุนที่อาจจะมีความเสี่ยงสูง ความรักและความสัมพันธ์ สไตล์ความรัก เป็นคนรักจริงหวังแต่งมีความซื่อสัตย์และทุ่มเทให้คนรัก แต่ก็อาจจะดูเป็นคนเย็นชาและไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึก คู่แท้เหมาะกับคนที่สามารถเข้าใจโลกภายในของเขา และพร้อมที่จะสร้างชีวิตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็ง เป็นคนมีความรับผิดชอบสูงอดทนและสามารถพึ่งพาได้ จุดอ่อน มักจะคิดมากเก็บกดความรู้สึกและเป็นคนดื้อรั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับดวงชะตาที่น่าสนใจของคนเกิดวันอาทิตย์